สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูงานหน้าร้านกันนิดหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้ช่างโหน่งเขานั่งวิจัยอะไรกันอยู่นะคะ รู้สึกว่าลูกสูบแบบนี้นี่เป็นลูกสูบอะไรเอ่ย เล็ก
CN15 ไมเบส
ๆ อ๋อมิซู CN15
ปาเจโร่
ปาเจโร่ CN15 ทำไมมันเป็น
ลูกละลาย
ดาวอังคารอย่างนี้อ่ะ
ลูกทะลุ
อ๋อ
เรียกลูกทะลุ เคสนี้ก็จะเป็นสไตล์ขี่สตาร์ท เดินทางไกลแล้วก็
อื ม
ออกตัวเลย ถ้าเป็นพวกไมเวท
อ๋อ
CN15 มันเป็นเสื้ออลูมิเนียมมันเพราะฉะนั้นมันเย็นจัด เพราะฉะนั้นเวลาเราก่อนจะเดินทางเป็นเกล็ดเลยนะต้องอุ่นเครื่อง
อืม
warm เครื่องเขาหน่อยก่อนเดินทางนะครับอันนี้เป็นลูกละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ภูเผาระเบิดหมดเลย
อื
นะครับในเคสนี้อาจจะแช่นี้ไม่ใช่ว่าเหยียบ178นะอาจจะ120
ม
130แช่ทั้งทางอ่ะมันบางไป รถมันบางไปอันนี้จัดการให้นี่ติดเครื่องแบบสั่นเดินพงฟันขาวออกท่อเหมือนเทอร์โบขาดอ่ะนะครับคันนี้นะ
อ๋อ อืม อืม
เทอร์โบเมื่อกี้โทรหาเจ้าของบอกว่าเทอร์โบคีบขาดไปเลยเพราะว่ามันเหมือนละลายแดงจัด
อืม
นะครับ
เราต้องแจ้งประวัติให้เรารู้นิดนึงเนาะบางทีเนาะ
ต้องแจ้งประวัติแล้วเราจะหาเจอ
แล้วเราจะหาเจอนะไม่ต้องห่วงเลย
นะดู D4D คันนี้ลากมาจากบางไทรเมื่อวานนี้ลากมาโอ้โห
หลงประมาณ
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
หลงอยู่บางไทร
เดี๋ยว ฝากคลิปนี้ FC นิดนึง
<laughs> ว่า
ใครมาร้านโหน่งดีเซลเนี่ยมาตรงตาม GPS ไหม กดเข้าไปใน Google Map เลยพิมพ์สำนักโหน่งดีเซล
ตรง แต่นั้นจะเมื่อวานเขาบอกเขาพิมพ์มาแค่นงดีเซล
อ๋อ
ก็เลยไปออกไปนู่นทะลุไม้ตาไปเจดีหอยออกนี่ครึ่งวัน เดินทางนะวันนี้ก็จะแล้วนี้เดี๋ยวเราจะปิดฝาสูบไททันคันนี้สีดำ
อ๋อไททันคันนี้
ส่วนคันนี้นะครับที่ว่า ลากมาเนี่ย สตาร์ทติดแล้วดับ
อืม
ติดบึ้มระดับติดบึ้มระดับเจ้าของก็เลย ทำไม่ได้แล้ว ก็เลยลากมาหาน้องดีกว่านะครับเมื่อวานทั้งนงลองติดเครื่องดูแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันติดได้แต่มันดับพึดเลย
อืม
พอติดปุ๊บดับพึบเลยทั้งนงเลยฟันธงเลยว่ามันเป็นอาการของไฟช็อต นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์เพราะเครื่องยนต์ถ้ามันมีปัญหานะมันจะติดไม่ได้
อ๋อ น่ากลัว
เป็นไฟช็อต
เคสเนี้ย
เป็นไฟช็อตไม่น่ากลัวทั้งนงเจอแล้วนี่
เอ้า เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วโถพวกนี้ บอกว่าขนม
<laughs> เดี๋ยวก็มากันทึ่มเลยทีนี้
<laughs> ไม่ใช่ คือ D4D เนี่ยเขาจะมีลิ้นปีกผีเสื้ออยู่ตรงนี้
อ๋อ
ให้เห็นภาพก่อนนะ
อย่าลุกอย่าลุกอย่านั่งมากได้ปะ
<laughs> นี่เขาอยู่อย่างนี้
อ่า
เห็นไหมลิ้นทำงานอย่างนี้
อืม
ทีนี้D4D เนี่ยปัญหาโลกแตกของมันเนี่ยมันทำมาเนี่ย นั่ง
<laughs> เอา
<laughs> นั่งเสร็จปุ๊บ เขาจะมี ปลั๊กเซ็นเซอร์อย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็จะมีเหล็ก
อ่า
เสียบอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแม่งสายไฟก็อยู่ตรงเนี้ย
อ่า
นะ
มันงับเหรอ
แล้วเขาก็ถูกันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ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 
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตากล้องดู เห็นไหมสายไฟมันสองเส้นมันชนกันเห็นไหม
อ๋อ
บวกกับลบมันชนกันเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
มันน่ากลายเป็นไฟช็อตปกติคือตุ้มช็อตเปี้ยดับเลย
อ๋อ
อาการนี้คือติดหนึ่งดับ
อ๋อ
สองขับไปแล้วหลับกลางอากาศ
อืม
ขับไปพอเราจะเลี้ยวยูเทิร์นพอรถดับปุ๊บ
อืม
นะจะเป็นโรคปัญหาโลกแตกของ D4D นะแล้วก็ลองทอดมาดูนะครับ
อืม
ทอดมาเขาจะเป็นอย่างนี้ เป็นมอเตอร์อย่างนี้นะเป็นเกร็ดความรู้นะเล็กๆน้อยๆนะช่างเผื่อช่างอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยให้ลองไล่ดูนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ให้เรา
อืม
mark ไว้ก่อน นะ mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะแล้วก็เราก็ถอดออกมาดึง
อืม
มอเตอร์นี้ออกมาปั๊บนะครับแกะฝานี้ออกมานะเขาจะเจอนี้เลย
อืม
น็อตควงแฉก2ตัวถอดออกมา ลองปอกสายไฟดูก่อนลองปอกหรือหาซื้อตัวนี้มาลองเปลี่ยนดูก่อนนะถ้ามีเปลี่ยนนะให้หาเปลี่ยนแต่ถ้าไม่มีเปลี่ยนให้แยกสายไฟก็ออกมาเนี่ยเขาช็อตพันกันเปี้ยเลยนะ
อืม อืม
เขาช็อตพันกันเปี้ยเลยเขาโดนกันเต็มที่เลย นะครับลองเปลี่ยนดูหรือไม่ก็ลองพัน
ลองแก้ไขดู
ลองแก้ไขดูอันนี้ช่างโหน่งเจอมาเยอะแยะแต่ไปไกลนะ
อ่า อ่ะลุก เขาบอกว่าให้ลดความอ้วน
ใช่ได้นี่เตรียมสั่งผ้าได้หมดแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูลดความอ้วนเป็นเพื่อนพี่เลยเดี๋ยวเช้ามาหนูตื่น6 โมงวิ่งไปเชียงใหม่ <laughs> แล้วก็วิ่งกลับมาทำงาน
ปาเจโร่คันนี้นะครับที่มีปัญหาวูบดับวูบเดิบนะครับเร่งไม่ขึ้นก็คือ
ที่เมื่อวานมาคิวแรกเลยนะ
เมื่อวานสไลด์มาปะ
ไม่สไลด์ขับมาแต่ก็แฟนเขาเป็นคนขับสไลด์ขับตามมารับ
ขับมา ครับประคองกันมากะว่า
ดับตรงไหนก็สไลด์ขึ้นเลย
ระดับตรงไหนก็สไลด์ขึ้นรถมาสิ่งที่เราเจอนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือสายพาน
อืม
balancer นี่คือนี้เลย รูดแบบไม่มีเฟือกไม่มี
อืม คือลูกค้าเขาสงสัยว่าสาเหตุนี้ใช่ไหมที่เขาขับไปแล้วก็ดับดับแล้วก็สตาร์ทติดอะไรเงี้ย
มันก็มีผลนะหนึ่งมีผลสองเป็นปลายหัวฉีดนะครับปลายหัวฉีดสร้างแรงดันไม่ได้
อ๋อ
นะครับปลายฉีดสร้างแรงดันไม่ได้แล้วก็ ปลั๊กหัวฉีดเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยอู่ที่เขาทำมาเนี่ย
อ่า
คือมันแตกหมด
นี่ปลั๊กเก่าใช่ไหม
ปลั๊กเก่า มันแตกหมดเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ย พอเรามันแทงไปปุ๊บเนี่ยไอ้ปลั๊กข้างในตัวผู้ตัวเมียนะเขาชนกัน
อ๋อ
เวลาวิ่งเขาก็บวกลบมันเจอกันนะปุ๊บก็ช็อตปุ๊บก็ช็อตนะครับ มันก็ประมาณเนี้ยแล้วก็เราเปลี่ยนนี่เศษสายพานนี่ ดูเศษเฟืองสายพานเห็นไหม
คืออันเนี้ยมันเป็นสาเหตุที่เขาไม่เปลี่ยนตามรอบเกี่ยวไหมพี่ ไม่รู้ได้หลายอย่างเหรอ
มันเปลี่ยนตามรอบก็ได้แต่ว่าบางทีอะซีลแคมมันรั่ว
อ๋อ
ซีลแคมมันรั่วน้ำมันเครื่องเขาก็สาดลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บสายพานเขาก็สลัดมาใหม่
อ๋อ
พอน้ำมันเครื่องโดนปุ๊บสายพานเขาก็แข็งตัว เสร็จก็รูด
อื
ถกลื่นอะไรประมาณเนี้ยนะส่วนปลั๊กคู่ฉีดเนี่ยเราทำการเปลี่ยนให้หมดแล้วนี่
ม เปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนอะไรให้หมดแล้วทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะ remap อะไรเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นออโต้
พี่ ผู้หญิงเขา
4 speed
ขับแรงด้วย
เขาไม่ขาย
เขาไม่ขาย
ทีแรกเครื่องบอยขายไปเถอะ ถ้าเป็น VG อะเขาวิ่งดีแต่ถ้าเป็นนี้เป็นเทอร์โบโครงดิบมันจะวิ่งไม่ออกแล้วมันกินน้ำมัน
รถป้ายแดงเลยนะพี่คันแรกของหนูหนูรักมันมากหนูไม่ขาย
14 ปี อ่ะงั้นก็สู้
<laughs> สู้
สู้ไป
สู้ไปด้วยกัน แล้วก็ไททัน
คันนี้เหรอ
คันนี้
คันนี้เจอแล้ว เจอเหตุแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านหนูไปหาอุปกรณ์มาเสริมมาให้ดูไอ้ใครหยิบกล้องตรงนู้นมาให้หน่อยเด้ ตาต่อไปก่อนนะแป๊บนึงนะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวต่อกันเลยนะคะสาเหตุ
นี่ อันนี้เสื้อปั๊มเฟิร์กเปลี่ยนเสื้อปั๊มให้แล้ว
อืม
เฟิร์กเพราะอะไรเราต้องดูเลยนะรถอ่ะคันนี้ใส่กล้องมา10 ปี10 กว่าปี11 ปีกล้องดันรางอ่ะ
อื ม
พอใส่กล้องดันรางเสร็จแต่กำหนดจริงๆอะกล้องพวกนี้เขาจะ ให้การรับประกันอยู่ที่5 ปี
อืม
5 ปี ใช่ไหมแต่อันนี้มัน10 ปีเพราะฉะนั้นแล้วเวลากล้องดันรางมันพังปุ๊บเนี่ยซีมันพังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นรถแรงดันสูงอันนี้สตาร์ทเครื่องนี้ขึ้น200 เมกะปาสเลย
อืม
ขึ้นเต็มที่เลยเคกลบไม่ได้เลยนะเลยเพราะฉะนั้นกล้องเขาก็จะพังตามไปด้วย กล้องก็พังตามไปด้วยเสร็จปุ๊บเนี่ยทำไงอันนี้ไหมทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
อืม
60553เนี่ยพอกล้องมันพังเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเลยทำอะไรไม่ได้พอติดเครื่องเคกแกลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการย้ายโปรแกรมจากกล้องใบนี้เข้ามานี้
อืม อืม
ถ่ายจิตวิญญาณของลูกนี้มาใส่ลูกนี้ก็ใช้ได้อันนี้ช่างนงทำได้นะ
อืม โอเค โอเค
ในเคสที่เป็นพวกปาเจโร่เกียวโต้อะไรเงี้ยทำได้
อ่าฮะ
นะ ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้เด็กก็เสร็จแล้วแต่เจ้าของก็ใจไม่สู้แล้วอะ ถ้าเป็นคนก็แบบว่าแม่งชักสารน้ำเกลือแล้วอะชักออกซิเจนอะ โธ่แต่งรถมาขนาดนี้แล้วนะช่างนงก็ฝากไว้ก็เดี๋ยวทำการตอนนี้เปลี่ยนเสื้อปั๊มให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะครับตอนนี้เราใช้กล่องใบนี้ติดเครื่องใช้ได้โจ๊ะโจ๊ะเลยแรงดันโอเคแล้วแต่ว่าการต่อเกียร์จะไม่ค่อยเนียนเพราะว่ากล่องเขาเป็นกล่องเกียร์โต้เดี๋ยวเราจะถ่ายสัญญาณอันนี้มาใส่อันนี้
อืม อืม โอเค ถ่ายโปรแกรมจากอันนี้มาใส่ใบนี้อันนี้เป็นกล่องหลักของเขาติดรถเลยนะเป็นเกียร์ออโต้
อืม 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 อันนี้กล่องเรา
อันนี้กล่องเราเดี๋ยวเราจะถ่ายข้อมูลสมองกลจากอันนี้เข้าอันนี้รับรองจบเดี๋ยวเรายืมขับอีกสัก2
อืม อืม
วันส่งงานให้
มิตซูมันต้องรับช่างโน่มันโอเคแล้วมันได้มัน
กล้า
พอทำได้
กล้าพูด
พอทำได้
เออฝากกดไลค์กดแชร์นะอันนี้เข้าล่างยัง
เขาล่างอะไรเมื่อคืนจะบอกเลยฝากบอกเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
เพื่อนเจต้าเหรอ
เพื่อนเจต้ามนงดีไซน์นะที่เสียอยู่ที่ลพบุรีอ่ะนี่เมื่อคืนงานศพวันนี้คืนที่2วันนี้คืนที่3ใช่ปะ
ใช่
เมื่อคืนมาหาเจต้าแน่นอนบอกเลย
มันอาจจะเป็นภาพทรงจำก่อนที่จะ นางจะตายอะเนาะว่า
เพราะว่า
มาเล่นที่นี่ที่สุดท้าย
ใช่ที่คืนวันเสาร์มาเล่นที่เราแล้ววันอาทิตย์เขากลับไปบ้านเขานะ
อืม
ก็เมื่อคืนเขาคงมาบอกลาเจต้าแหละเพราะเมื่อคืนมาแน่นอนบอกเลยการันตี
นอนหลับไป
100% เลยทั้งโหน่งเป็นคนลุกมาดูเองกะตาเลยนะครับ
อืมโอเคมีอะไรที่ก็ไม่น่าเชื่อนะเจต้าก็เหมือนได้ยินเสียงคนเรียกตลอดเลยนะก็ไม่ได้นอนเหมือนกันอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ